และนี่คือพรีเซนเตอร์คนใหม่เซอร์ไพรส์จากคุณแป้งนะคะ น้องชาล็อตออสตินค่ะ Wink White Vit C Lycopene นั่นเอง
สวัสดีครับขอเสียงกับน้องชาล็อตนะฮะทุกคนส่งเสียงมา
สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
นี่คือเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่คุณแป้งเตรียมมาให้กับทุกคนเลยก็คือพรีเซนเตอร์นะฮะของเราคือน้องชาล็อตนั่นเอง
โห คนใหม่ล่าสุดของเรา น้องชาล็อตเป็นยังไงบ้าง จัดเต็มมากๆเมื่อกี้คือรอเซอร์ไพรส์ทุกคนเลย
จริง
ตื่นเต้นค่ะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนนะคะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เป่าไม่ได้แล้วนะด้านก่อนเด้
พรีเซนเตอร์ขนาดนี้ขายไม่ดีได้อย่างไรถูกต้องไหมฮะ
โอ้พี่นุ้ยพอเห็นน้องชาล็อตปุ๊บรู้เลยว่าแน่นอนพันล้านแน่นอน
แน่นอนเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะฮะจะขออนุญาตเชิญผู้บริหารของเราคุณแป้งขึ้นมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแป้ง
ค่ะ เรื่องผิวพรรณนะฮะจัดเต็มขนาดนี้ต้องถามเลยคุณแป้งว่าทำไม ถึงเร่งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ความปังขนาดนี้
ใช่ต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์ของเรา
ค่ะ
character สดใสจี๊ดจ๊าดแต่ไม่เปรี้ยวจนเกินไปมีหวานหวานเติมเข้ามาอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆเลยการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Wink White Vit C Lycopene ตัวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะคุณแป้งถามก่อนเลยว่าก่อนอื่น ทำไมถึงเลือกพรีเซนเตอร์สาวคนสวยน้องชาล็อตเลยคะคุณแป้งค่ะ
ก็บอกก่อนเลยนะคะว่าอย่างน้องอิงฟ้าชาล็อตเนาะก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเซรั่มนะคะเนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกน้องชาล็อตเพราะว่าได้ส่งผลิตภัณฑ์ให้น้องลองทานก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการคุยกัน
ค่ะ
ใช่แล้ว
ฮะ
แล้วก็อย่างน้องอิงฟ้าก็เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อีก
อ่า
ใช่
แต่ยังบอกไม่ได้ขออุบเซอร์ไพรส์ไว้ก่อน
แต่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าเราต้องร่วมใจนะคะ ส่งน้องไปประกวดที่อินโดก่อน
อ่า
ใช่เราก็ต้องให้เวลาน้องเก็บตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะ ในเดือนเดือนหน้าแล้วก็เดือนตุลาใช่แล้วก็จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเหมาะกับน้องชาล็อตจริงๆ
ฮะ นะฮะก็เรียกว่า
ค่ะ
Wink White support อิงฟ้าชาล็อตตลอดเวลา
จัดเต็มอยู่แล้วพี่นุ้ย
จัดเต็มตลอดเวลาอยู่แล้วงั้นถามถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ไหมครับคุณแป้งฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัววิตามินซีแบบชงค่ะปกติเนี่ยเรามีวิตามินซีมาหลายแบบแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปซูลหรือว่าตัวเจลลี่แต่ความพิเศษของตัวนี้คือเราเพิ่มไลโคปีนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ
ฮะ
ใช่ อย่างตัววิตามินซีอะค่ะ คือที่จะช่วยในเรื่องของต้านหวัดผิวใสนะคะ เราใส่ไลโคปีนเข้าไปเนี่ยจะช่วยให้ผิวอมชมพู ก็คือช่วยในเรื่องผิวเลย
นี่แหละเรื่องผิวก็ต้องถามสาวคนนี้เลยน้องชาล็อตเป็นยังไงบ้างคะซอได้ถูกรับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้เรื่องผิวพรรณด้วยเหมาะกับเราจริงๆค่ะน้องชาล็อตค่ะ
อ๋อ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็พอรู้ว่าพี่แป้งบอกว่าแบบอยากให้เป็นพรีเซนเตอร์คือตกลงเลย เพราะว่าหนึ่งคือมั่นใจในตัวแบรนด์แล้วก็ตัวพี่แป้ง และอย่างที่สองคือทานจริงค่ะ ก็ดูได้จากผิวเลยค่ะก็แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่แบบทุกๆคนควรจะได้รับจริงๆวิตามินซีเป็นสิ่งสำคัญมากๆก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมอุดหนุนวิงไว้กันเยอะๆนะคะ
นะฮะ
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า ชีวิตของมนุษย์ขาดวิตามินซีไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นส่วนในการเสริมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
จริงๆพี่นุ้ย ถูกต้องเรารู้อยู่แล้ว
ชาลอตฮะถามวิธีการรับประทานหน่อยได้ไหมฮะว่าทานยังไงฮะตัวนี้
ของหนูทานเอ่อตอนเช้าค่ะก่อนก่อนอาหารเช้าก็คือกินก่อนออกไปทำงานเลยค่ะหรือว่าหลายๆคนก็คืออาจจะอยากทานตอนไหนก็ก็แล้วแต่เลยแต่ส่วนตัวคือทานตอนเช้าดีกว่าค่ะ
ตอนเช้าๆจะได้สวยแบบนี้อ่า
มันจะได้ดูดซึมดูดซึมได้ดีกว่าด้วย
ตื่นเช้าปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยชงดื่มเลย
เออ
อร่อยมากนะคะใครยังไม่ลองลองได้นะคะ
อ่า
คุณแป้งฮะวันละหนึ่งซองโอเคเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถทานได้วันละหนึ่งถึงสองซองได้
ค่ะ
อ่า
เลย ก็คือวิธีทานก็คือทานถ้าช่วงท้องว่างเนี่ยจะดูดซึมได้ดีที่สุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ช่วงเช้าตื่นมาปุ๊บอย่างนี้ชงดื่มแบบสบายเลยดูดซึมดีเลยผิวพรรณ
อืม
ใช่เนี่ยอย่าง
ภูมิต้านทานต่างๆ
อย่างตอนนี้ยังรู้สึกเลยว่าที่จริงเนี่ยคือน้องอิงฟ้าเนี่ยเขาก็อยากมาดูความสำเร็จของชาล็อตเลยตอนเนี้ย
เขาแอบดูอยู่เหรอ แอบดูความสำเร็จอยู่ตื่นเต้นจริงๆอ่ะพี่นุ้ยจ๋า
นะฮะ
เพราะว่าเวลาที่แบบว่าอิงฟ้าสำเร็จเนี่ยก็มีชาล็อตคอยแบบเป็นกำลังใจให้คอยสนับสนุนวันนี้น้องสำเร็จเนี่ยพี่เขาก็สนับสนุน
แน่นอน
เออนะฮะ
จัดเต็มแบบนี้แน่นอนนะเดี๋ยวเราต้องมีการถ่ายภาพร่วมกันเรียนแบบต่อไปนะคะเดี๋ยวให้คุณแป้งนะคะมอบช่อดอกไม้ให้กับน้องชาล็อตหน่อยค่ะขอช่อดอกไม้เลยนะคะแน่นอนวันนี้โอ้โหอบอวลนะคุณแป้งเนาะตื่นเต้นงานยิ่งใหญ่มากติดตัวนานงานนานไหมคะ
ใช่ ครับ
ตื่นเต้นมาก ตอนแรกคือแป้งก็นึกว่าเออแบบหลายๆคนคือที่อยากมาเจอพวกเราเนาะก็จะเอ้ยคุยกับชาล็อตตอนแรกที่คือบอกน้องก่อนนะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีแบบจัดงานอย่างนี้นะ ก็คุยกับน้องน้องก็บอกว่าแบบพี่แป้งคือเดี๋ยวแบบหนูอยากขอบคุณทุกคน
ฮะ
อะไรเงี้ย อย่างเดี๋ยวมีตอนช่วงท้ายอะค่ะ ก็จะมีเซอร์ไพรส์ของน้องๆ เดี๋ยวรอดูว่าอะไร
อ่า
รอดูดีกว่ายังไม่อยาก
อ่า
บอกเลยว่า
บอกให้หมดยังมีอีกเยอะแยะ
งั้นสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันดีกว่าฮะฝากเลยฮะ
ฝากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลยค่ะ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ Vit C Lycopene ให้ทุกคนด้วยนะคะ เชื่อว่าใครได้ลองแล้วติดใจแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อันนี้คืองานพรีเซนเตอร์เดี่ยวพรีเซนเตอร์แรกใหญ่อลังการขนาดนี้ต้องสนับสนุน Wink White ไปตลอดนะคะ
คุณแป้งฝากหน่อยฮะฝากหน่อยฮะ
ฝากหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ จะบอกว่างานนี้นะคะ ถ้าไม่มีทุกคนนะคะ งานนี้ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จริงๆนะคะเนาะแป้ง พูดกับน้องเลยว่าแบบทุกคนเนี่ยสละเวลาวันนี้มาแบบเพื่อมาเจอพวกเราอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ตัวแป้งเองคือก็คิดในใจว่าอยากให้ทุกคนประทับใจที่สุดแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็บอกเลยว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ที่แบบอยู่ในออนไลน์เลยว่าวันนี้ทุกคนจะได้เซอร์ไพรส์แล้วก็แบบภูมิใจมากๆนะคะที่คนที่เรารักนะคะประสบความสำเร็จและทุกคนก็ได้เห็นกับตานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแป้งของเราด้วยค่ะ ในโอกาสนี้ฮะคุณแป้งมีช่อดอกไม้นะฮะมอบให้กับน้องชาล็อตด้วยนะครับ
อ่านะฮะ เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ลูกสาวอ่านะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
และนี่คือพรีเซนเตอร์นะฮะของ Wink White Vit C Lycopene ของเรานั่นเองนะฮะคือน้องชาล็อตนะครับ
ใช่ครับพี่นุ้ยค่ะแน่นอนนะคะความสำเร็จอย่างที่บอกเลยว่าเราเห็นนะพรีเซนเตอร์เป็นส่วนที่สำคัญนะผิวพรรณดูแลแบบนี้นะคะปังมากๆเดี๋ยวเราให้พี่สื่อมวลชนถ่ายรูปกัน
แล้วเราก็ ใช่ฮะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งครั้งกับพี่นุ้ยค่ะ
ใช่ครับต้องบอกว่าดีใจแทนแทนสาวๆมิสแกรนด์ด้วยนะฮะที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากวิงไวด้วย
ใช่ค่ะในลำดับต่อไปผู้กองขอกราบเรียนเชิญนะคะแม่แตนนะคะขึ้นมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะคะน้องทีน่าน้องหนูดีน้องไฮดี้น้องมาริมาด้วยนะคะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญแม่แตนครับ
กราบเรียนเชิญแม่แตนด้วยนะคะ และสี่สาวของเราด้วยค่ะ เรียนเชิญนะคะน้องทีน่าน้องหนูดีนะคะน้องไฮดี้น้องมาริมาค่ะ
เรียนเชิญเลยนะฮะบุ๊กโกเดี๋ยวเราไปยืนข้างๆกันดีกว่าเนาะ
ดีกว่าค่ะ
เชิญเลยฮะอีกสี่สาวนะครับเชิญเลยฮะ
เชิญสี่สาวเลยลูกเชิญค่ะ
โอ้โห
และนี่คือคนสำคัญของเรานะคะ แม่แตนมาแล้วค่ะ
เชิญแม่แตนด้วยนะครับ
เรียนเชิญแม่แตนค่ะ
นะฮะ
พี่หนุ่ยนะ
มีกล้องหยิบกล้องขึ้นมารัวไฟรัวแฟลชกันเต็มที่เลยฮะช็อตแบบนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหต้องเก็บ
หายากใช่
เก็บไว้บันทึกไว้เลยฮะในหน้าประวัติศาสตร์ของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ และนี่ก็คือแน่นอนเลยนะคะความปังของเรานะที่ ซี อี โอ ของเราจัดให้นะคะ และยังมีความสำเร็จจากบุคคลอีกหลากหลายท่านกับพี่นุ้ยขาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ ซี อี โอ นะของวิงไวของคุณแป้งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ และยังไม่หมดนะคะในลำดับต่อไปผู้กองขอเรียนเชิญค่ะ manager ค่ะ Super Exclusive ค่ะ Super Partner ค่ะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะ และนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของเราขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งค่ะ Wink White Vit C Lycopene นะคะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะพรีเซนเตอร์ใหม่ของเราน้องชาล็อตออสตินนั่นเอง อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องผิวเรื่องภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันนะคะเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพนะคะถ่ายภาพร่วมกันก่อนแล้วจะมีภาพเซลฟี่ถ่ายร่วมกันอีกหนึ่งรูปนะคะ เดี๋ยวขอตรงกลางอีกหนึ่งรูปนะคะทุกท่านค่ะ ยิ้มแย้มบ๊ายบายได้ค่ะเป็นวิดีโอค่ะ วิ่งไว น่ารักมากค่ะ อะไรค่ะไอ้แม่พี่สื่อมวลชนกล้องตรงกลางนะคะกล้องกลางค่ะ กล้องกล้องกลางนะคะขออีกหนึ่งอีกหนึ่งช็อตนะคะพี่ขา ไปทำข่าวนะคะพี่อานะคะ โอ้โหปังมากค่ะเลิศมากค่ะโอเคไหมคะพี่โอเคไหมขอโบกไม้โบกมือรูปหนึ่งค่ะ วิดีโอค่ะขอรูปหนึ่งค่ะ ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้กลับหลังหันหนึ่งรูปเป็นรูปเซลฟี่นะแต่ตากล้องอยู่ด้านหลังนะคะ อ่าเป็นรูปเซลฟี่นะคะกับความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมเอ่ยกลับหลังหนึ่งรูปนะคะโชว์หนึ่งรูปค่ะ ถ่ายเซลฟี่หนึ่งรูปนะคะ
ยิ่งใหญ่เหลือเกินฮะต้องบอกอย่างนี้เลย
พี่ดูไม่ธรรมดาเนาะอย่างที่บอกเลยว่าความยิ่งใหญ่ของเราจัดเต็มมากๆเลยค่ะ
แล้วคิดดูสิฮะว่ารูปนี้เป็นเซลฟี่ที่โอ้โหด้านหลังนี่เต็มไปด้วย
คน
ครอบครัวของวิงไว้นะฮะ
ใช่แล้วก็เป็นน้องนาของสาวสาวมิสแกรนด์ของเราจัดเต็มมากๆเลยค่ะพี่นุ้ยขา นะคะเดี๋ยวโบกไม้โบกมือหน่อยจ้าโบกไม้โบกมือหน่อยจ้า
ทุกคนฮะ เดี๋ยว จะนับสามสองหนึ่งนะฮะทุกคนครับ พี่ด้านหลังด้วยทุกคนด้วยสามสองหนึ่งโบกไม้โบกมือขึ้นมาฮะ
เย้
ให้พูดคำว่าวิงไว้ดีกว่าเนาะ
พร้อมๆกันภาพวิดีโอพี่นุ้ย
พร้อมๆกันอีกทีได้ไหมฮะพร้อมๆกันอีกทีภาพวิดีโอเมื่อไหร่ฮะบอกด้วย ยังนะฮะยังภาพนิ่งกันก่อนนะฮะภาพนิ่งก่อนนะ
ขอภาพนิ่งก่อนนะเดี๋ยวภาพภาพวิดีโอนะขอภาพนิ่งก่อนนะนี่นี่พร้อมไปด้านหน้าพร้อมมากพี่นุ้ย
พร้อมจริง
ฉันพร้อมโบกมือแล้วจ้ะฉันพร้อมโบกมือแล้วจ้ะ
คุณพี่เขา เตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานพี่เขา
จริง เย้
เอ๊ยกมือขึ้นมาทุกคน แล้วเดี๋ยวจะเป็นช็อตของวิดีโอนะฮะสามสองหนึ่งแล้วพูดว่าวิงไว้พร้อมกันนะฮะทุกคน
ได้ค่ะ
วิดีโอแล้วนะฮะ
เอายังเอายัง
ให้คิวนะฮะ สาอ่ะตกบันไดฮะตกบันได สามสองหนึ่งแล้วพูดว่าวิงไว้นะฮะ
ค่ะ
วิดีโอถ้าพร้อมบอกนะถ้าพร้อมให้สัญญาณ พร้อมยังสามสองหนึ่ง
วิ่งไว โอ้โห
โอเคไหมฮะอีกทีไหมอีกทีหนึ่งครับทุกคน
ขออีกหนึ่งรอบค่ะ ยังไหวก็โอเคกันอยู่นะ
อีกทีไหมฮะโอเคเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้ละได้ละได้ละ โอเคขอเชิญทุกท่านนะคะลงพักผ่อนนะคะข้างล่างไปดีเหลือคุณแป้งไว้หนึ่งท่าน
ใช่
นะคะเหลือคุณแป้งไว้หนึ่งท่าน
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะยินดีกับทุกท่านด้วยนะฮะที่ได้ขึ้นมาตรงนี้ถ่ายภาพร่วมกัน
ใช่ค่ะ
ลำดับต่อไปเดี๋ยวจะมีคุณแป้งนะฮะที่จะอยู่กับเราต่อบนเวทีครับ
เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญที่เหลือทุกท่านนะคะ
ฮะ
ลงไปชมความสำเร็จอยู่ด้านล่างสักครู่ค่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยพี่นุ้ยจ๋า
ฮะ ใช่แล้วครับ
แต่ยังไม่ไปไหนเราอยู่กันทั้งงานเลยเราอยู่ทั้งงาน
ขอบคุณน้องชาล็อตด้วยนะฮะขอบคุณฮะมิสแกรนด์ทุกคนเลยครับ
พักผ่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวขึ้นอีกลูกเดี๋ยวขึ้นอีกลูก
ขอบคุณแม่แป๋มด้วยนะฮะ คุณแป้งจะอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะฮะ
อยู่ยาวๆลูกเดี๋ยวขึ้นอีกลูก อ่า เดี๋ยวมาอีกค่ะ เดี๋ยวมาอีก
คุณแป้งอยู่ก่อนฮะอยู่ก่อนฮะ
คุณแม่อยู่ก่อนหนึ่งท่านค่ะ
ขอบคุณแม่แตนครับ
อยู่ด้วยกันค่ะแม่
อ่ะอยู่ด้วยกันเลยฮะอยู่ด้วยกันเลยฮะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
คุณแป้งกับแม่แตนอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยนะฮะเอาล่ะ ทุกท่านครับต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์และเป็นหนึ่งความพิเศษของเรานะฮะนั่นก็คือ Wink White W Collagen Plus